อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาส่งกำลังใจจากสิงคโปร์นะคะ อยากจะบอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนมาก ๆ เลยที่มาในงาน เอช เอ็ม งาน จี พี เอส วันนี้นะคะ ถ้าคุณเห็นโอกาสอย่าปล่อยโอกาสให้จางหายไปนะคะคว้าไว้เลยทันที สาม ปีที่แล้วเป็นยังไง สาม ปีต่อจากนี้ถ้าใช้ระบบที่นี่ปังแน่นอนจ้ะเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้แม่ไม่ได้มาคนเดียว มาครบเซตเลยจ้า
โอเค ก็สวัสดีครับ ก็ส่งกำลังใจจากสิงคโปร์นะครับ ก็วันนี้เนี่ยโค้ชปอเนี่ยอยู่ในธุรกิจ The Gems มาตลอดระยะเวลา สี่ ปีใช่ไหมครับ เริ่มต้นจากการเป็นแค่เพียงพนักงานร้านกาแฟอเมซอนแต่เข้ามาทำธุรกิจ The Gems เนี่ย สี่ ปีก็ให้ความมั่นคงกับชีวิตมากๆนะครับ ถ้าวันนั้นผมไม่กล้าตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ The Gems ผมก็คงไม่มีวันนี้แน่นอน สี่ ปี The Gems ให้ผมมามากกว่า ยี่สิบ ล้านครับครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กบนะคะ วันนี้มาส่งกำลังใจให้กับทุกๆ คนที่มางานในวันนี้เลยค่ะโค้ชพี่กบอยู่มาในธุรกิจ The Gems สี่ปีแล้วเหมือนกันค่ะ เครื่องมือนี้ทำให้พี่กบจากลูกชาวนาธรรมดา เป็นแม่ค้าร้านกาแฟ ทุกวันนี้พี่กบมีรายได้จาก The Gems หลักแสนไม่ต่ำกว่าเดือนจริง ๆ เลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจ ขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่า เครื่องมือที่เรียกว่า The Gems สามารถสร้างคุณให้ร่ำรวยได้อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะซาลามิก็วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์โค้ชซันมานะคะ วันแรกนะคะ ก็เหมือนทุกคนเลยค่ะ ตัดสินใจเรียนรู้นะคะ แต่ตัดสินใจทำนะคะ ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่เคยทำงานแบบนี้ แต่ตัดสินใจทำแล้วก็ที่นี่มีระบบ ไม่เก่งไม่เป็นไม่เป็นไร แต่มีโค้ชประกบแล้วสามปีซันมาพิสูจน์แล้วว่า ตรงนี้สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จและจับเงินแสนได้เงินล้านได้มากกว่า สิบสอง ล้าน และมั่นใจว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้ค่ะ อาจารย์มิก้งค่ะ
สวัสดีครับผมโค้ชน้องเปรมนะครับผมถ้าคนที่ได้ยินเสียงเปรมอยู่หรือว่ากำลังเห็นเปรมอยู่เปรมอยากจะบอกว่าทุกคนเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยเพราะเปรมอยากจะบอกว่าชีวิตผมมีจุดเปลี่ยนจากการที่ผมไปนั่งในงาน จี บี เอส ที่ทุกคนกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ครับเปรมจะบอกว่าเปลี่ยนจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี สามารถจับรายได้หลักล้านได้และผมมั่นใจว่าทุกคนจะทำได้เหมือนเปรมแน่นอนสู้ๆนะครับแล้วเจอกันครับ
Good afternoon Singapore สวัสดีครับ ชื่อบักรีลีเกตนะครับ คือโค้ชบักจากจังหวัดยะลานะครับ ก็อดีตเป็นพยาบาล แต่วันนี้ตัดสินใจมาทำธุรกิจตรงนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งกำลังใจจากสิงคโปร์ให้กับพี่น้อง แล้วก็เพื่อนร่วมธุรกิจทุกท่านที่กำลังจะเข้ามาในงาน จี พี เอส วันนี้ จะบอกว่าตัดสินใจทำวันนี้เลย เพราะวันนี้นอกจากคุณมีโอกาสจะมีรายได้แล้วสามารถท่องเที่ยวต่างประเทศแบบพวกเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากมีชีวิตแบบนี้เปลี่ยนแปลงแบบนี้ ตัดสินใจวันนี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เย้